Living and love it, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh, baby, I don't need you love me, hey, hey. 'Cause I love.
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีคอมเมนต์แฟนฟุตบอลอาเซียนนะครับหลังจากที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามารถคว้าแชมป์รีโวลีกคัพ สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จนะครับด้วยการชนะ พี ที ประจวบไป สี่ต่อศูนย์ นะครับอีกทั้งนะครับสามารถคว้า สาม ถ้วยรางวัลนะครับตามเป้าหมายในฤดูกาลนี้นะครับประกอบด้วยแชมป์ไทยลีกหนึ่งไทย เอฟ เอ คัพไทยลีกคัพนะครับซึ่งทางเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับได้ออกมาแสดงความยินดีต่อสโมสรบุรีรัมย์ด้วยนะครับและแฟนบอลอาเซียนจำนวนมากก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นะครับเป็นจำนวนมากและเราไปฟังคอมเมนต์อาเซียนครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้างต่อการคว้าสามแชมป์ของสโมสรบุรีรัมย์ในครั้งนี้ โดยมากันที่คอมเมนต์ที่หนึ่งเลยครับโดยชาวอินโดนีเซียคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีด้วยประเทศไทยคุณมีลีกอาชีพต่างกับเวียดนามระงับลีกสี่เดือนเพื่อเล่นทีมชาติ และหลังจากนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับว่า ภูมิใจที่ได้รับรางวัลในประเทศสำหรับสโมสร แต่ความภาคภูมิใจของชาติในเวทีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แพ้ใน เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ซีเกมครั้งที่ สามสิบ ไม่สามารถผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ และในครั้งนี้ก็แพ้เวียดนามและก็โทษว่าไม่มีเวลาเตรียมตัวทุกประเทศก็เหมือนกันหมดมีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่ไม่มีเวลา ควรให้ไทยเรียนรู้จากเวียดนามเพื่อให้ไทยลีกได้พักผ่อน เพื่อจะได้มีเวลาซ้อมลดสาเหตุของการแพ้เวียดนามและมาเลเซียและหลังจากนี้นะครับก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่าจะพัฒนาอย่างไรเมื่อลีกปิดไปสี่เดือนได้เหรียญทองหมู่บ้านไทยรวมทัพกันแค่สองวันเท่านั้นแต่ได้รองแชมป์ซีเกมและสไตล์การเล่นของไทยนั้นก็ดีกว่าเวียดนามด้วย ฉันคิดว่า เวียดนามควรกลับไปพัฒนาลีกของตัวเองดีกว่านะแล้วก็มีคนไทยอีกคนนึงครับมาตอบกลับอีกว่าทำไมไทย ต้องปิดลีกเพื่อถ้วยหมู่บ้านด้วย ไทยได้แชมป์สิบหกครั้งแล้วทำไมต้องเรียนรู้จากเวียดนามเวียดนาม ควรเรียนรู้ความเป็นมืออาชีพจากไทย เราไม่ต้องปิดลีกไม่มีผู้เล่นที่ดีที่สุดแต่สามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้และไปกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับโดยคนไทยคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าจบการแข่งขันสโมสรหน้าที่ต่อไปคือการรับใช้ทีมชาติไทยต่อไป และหลังจากนี้นะครับก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับว่า ตอนนี้ประเทศไทยไม่มีผู้เล่นที่ดี ตอนนี้มาดามแป้งไปทุกที่เพื่อรับสมัครผู้เล่นต่างชาติ ทัวร์นาเมนต์ไทยลีกลงทุนเงินจำนวนมาก แต่ก็ยังแพ้วีลีก และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า สนับสนุนอย่างเต็มที่สำหรับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด และ เจ ดี ที เป็นตัวแทนของประเทศในอาเซียน ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของ เอ ซี แอล และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวกัมพูชานะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยจากกัมพูชา และในเม้นต่อไปนะครับ ชาวอินโดนะครับ ได้มาตั้งข้อสงสัยไว้ว่า บี จี ปทุมหายไปไหน พวกเขาไม่แข็งแกร่งเท่าฤดูกาลที่แล้วหรอ ความเคารพจากอินโดนีเซีย แล้วก็มีคนไทยนะครับ มาตอบกลับว่า ก็เป็นสโมสรที่แข็งแกร่งเช่นกัน สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ได้ แต่มีบางครั้งที่พวกเขาเปลี่ยนโค้ช การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างภายในทีม ทำให้ทีมสะดุดกลางฤดูกาล แต่ช่วงใกล้จบฤดูกาล พวกเขากลับมาอย่างน่ากลัว อย่างที่เห็นใน เอ ซี แอล แต่ก็สายเกินไปที่จะสามารถคว้าแชมป์ในบอลถ้วยและแชมป์ไทยลีกได้ แล้วก็ชาวอินโดคนเดิมนะครับ มาตอบกลับว่า บุรีรัมย์และ บี จี ปทุม กำลังผลัดกันคว้าแชมป์ในไทย ตอนเด็กๆ พอพูดถึงการแข่งขันของไทย ผมนึกถึงชลบุรี เอฟ ซี ทันที แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้ว เมนต่อไปครับ ประทับใจมากไทยลีก สู่ลีกอาชีพ เวียดนามต้องเรียนรู้มากมายจากประเทศไทย เมนต่อไปครับ โดยมีคนไทยนะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า บุรีรัมย์ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายใน เอ ซี แอล สองพันสิบสาม ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากบึงเกต กัมพูชา ต่อไปครับ บุรีรัมย์คือสโมสรที่แข็งแกร่งของประเทศไทยจากเวียดนาม และในเมนต่อไปนะครับ ชาวอินโดคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อลีกไทย มาเลเซีย และเวียดนามไปว่า ลีกไทย มาเลเซีย และเวียดนาม ไม่สามารถแข่งขันได้ เพราะแชมป์ผูกขาดอยู่ไม่กี่ทีมเท่านั้น และในเมนต่อไปนะครับ ชาวอินโดคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ลีกมาเลเซียเท่ากับไทยดิวิชั่นซี ก็ในเมนนี้นะครับ อินโดก็ได้มาแซวมาเลเซียนะครับ ต่อไปครับ บุรีรัมย์สโมสรที่ดีที่สุดในอาเซียนจากมาเลเซีย แล้วก็มีคนไทยนะครับ มาตอบกลับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด top สิบสี่ ของเอเชียลีกนะ แล้วก็ชาวมาเลเซียคนเดิมนะครับ มาตอบกลับว่า อันดับล่าสุดบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบสาม เจ ดี ที อยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แต่เราสามารถชนะอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สาม และอันดับที่ สามสิบแปด จากการแข่งขัน เอ ซี แอล ได้ อาจจะเป็นเพราะโชค แล้วก็มีคนไทยนะครับ มาตอบกลับเม้นคนนี้ว่า ไม่ เจ ดี ที แข็งแกร่งจริง แล้วก็ชาวมาเลเซียคนเดิมนะครับ มาตอบกลับว่า หวังว่า ทีมอาเซียนทั้งหมด จะสามารถแสดงบางสิ่งต่อภูมิภาคในเอเชียได้ เปิดหูเปิดตาซะ และในเมนต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยเป็นประเทศฟุตบอล คนไทยกินนอนกับฟุตบอล เล่นแต่ฟุตบอล ถ้าเปลี่ยนชื่อประเทศได้ ก็จะเปลี่ยนเป็นฟุตบอลต่อไปครับ เสร็จสิ้น ภารกิจสำหรับสโมสร ผู้เล่นบุรีรัมย์ห้าคนจะเข้าร่วมในทีมชาติ วงเล็บ พวกเขาไม่ได้เล่นกับเติร์กเมนิสถาน แต่จะเตะกับบาเรน และผู้เล่นอีกสามคนจะบินไปอุซเบกิสถาน เพื่อเข้าร่วม ยู ยี่สิบสาม ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย เมนิจากคนไทยนะครับ และในเมนต่อไปนะครับ ชาวมาเลเซียคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เจ ดี ที ยังไม่สามารถสร้างสิ่งเดียวเหมือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ โชคไม่ดีสำหรับพวกเขาที่ไม่สามารถชนะจุดโทษกับแดกู เอฟ ซี ที่เกาหลีได้ ถ้าไม่เช่นนั้น พวกเขาสามารถเล่นใน เอ ซี แอล และไปถึงรอบที่สองได้ และในเมนต่อไปนะครับ คนไทยคนนี้นะครับ ได้มาแซวเวียดนามนะครับ หากลีกเวียดนามต้องการเป็นที่หนึ่งในอาเซียน เริ่มต้นได้ไม่ยากด้วยการทำสนามฟุตบอลให้ดีก่อน แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับ ได้มาตอบกลับว่า เห็นด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกฟุตบอลในเวียดนามไม่ดีเท่าไทย ตามหลังไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยคนไทยคนนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เก่งมากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้สามถ้วยในหนึ่งฤดูกาล ครับ สำหรับคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ